Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็มาอัปเดตเรื่องของกีฬากันเหมือนเคยนะครับ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีแต่ละลีกนะครับแต่ยกเว้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ยกเลิกไปเนื่องจากควีนอลิซาเบธที่2นะครับทรงสวรรคตนะครับก็ข่าวกีฬาก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องของลาลิกาสเปนนะครับลาลิกาสเปนเมื่อคืนนี้นะครับจิโรนาก็เอาชนะเรียลโซซิดัดไปนะครับ2ประตูต่อ1นะครับราโยบาเยกาโนก็เปิดบ้านเอาชนะวาเลนเซียไป2ประตูต่อ1นะครับเอสปันยอนก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเซบียาไป2ประตูต่อ3นะครับแล้วก็คาดิสคู่ดึกสุดคาดิสเปิดบ้านพบบาร์เซโลนานะครับก็แพ้ไป0ประตูต่อ4นะครับบาร์เซโลนาได้ประตูขึ้นนำจากแฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็อีก2ลูกก็ได้จากฟาตินะครับแล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับก็จบเกมนะครับคาดิสเปิดบ้านแพ้ไป0ประตูต่อ4นะครับทางด้านเซเรียอิตาลีบ้างนะครับเซเรียอิตาลีก็จะมีนาโปลีพบสปาซิสนะครับก็นาโปลีเอาชนะไป1ประตูต่อ0นะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านซานซีโร่นะครับเอาชนะโตริโนไปนะครับ1ประตูต่อ0นะครับแล้วก็คู่ดึกสุดนะครับก็เป็นซามโดเรียนะครับเปิดบ้านแพ้เอซีมิลานไป1ประตูต่อ2นะครับผมไปทางด้านเรื่องของบุนเดสลีกาเยอรมนีทางบุนเดสลีกาเยอรมนีก็เบรเดอร์เบเมนนะครับเปิดบ้านแพ้เอาบวกไป0ประตูต่อ1นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะเปิดบ้านเสมอนะครับสตุตการ์ดไป2ประตูต่อ2ครับผมส่วนไลออนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็แพ้โวล์ฟบวกไป0ประตูต่อ1นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมอบาเยิร์นเลเวอร์คูเซนไป2ประตูต่อ2ฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะไมล์05ไป4ประตูต่อ1นะครับส่วนคู่บิ๊กแมตช์นะครับอาร์เบไลซิกก็เปิดบ้านถล่มนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป3ประตูต่อ0นะครับส่วนคู่ดึกสุดนะครับชาลเก้04ก็เปิดบ้านเอาชนะโบคุมไป3ประตูต่อ1ครับผมส่วนอาลีกเอิงนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เปิดบ้านเอาชนะอาเบสไป1ประตูต่อ0นะครับผมก็ถือว่าผลการแข่งขันออกมาน่าพอใจพอสมควรนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็มีการเตะแข่งขันกันเหมือนเดิมนะครับก็จะมีเรื่องของลาลิก้าสเปนนะครับวันนี้นะครับก็จะมีคิวของเรอัลมาดริดนะครับกับมาลากานะครับอัปเดตของเรอัลมาดริดกับมาลากานิดนึงนะครับเรอัลมาดริดนะครับจะไม่มีเบนเซม่านะครับก็ทางความพร้อมของเรอัลมาดริดนะฮะก็คือคาร์โลแอนเชลตินะฮะจะพลาดใช้งานเคเรนเบนเซม่านะครับที่ได้รับบาดเจ็บเข่าขวาต้องรับการพักนะครับ3-4 สัปดาห์นะครับทำให้แนวรุกเนี่ยก็จะเหลือเอเดนอาซานะครับที่จะได้รับโอกาสลงเล่นร่วมกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็โรดิโกแดนกลางก็จะพักลูก้าโมดิตนะครับแล้วให้คามาวินก้านะครับลงตัวจริงนะครับในเกมนี้นะครับร่วมกับโทนี่โครสซูอาเมนี นะครับส่วนแผงหลังก็น่าจะไม่มีเอเดมิลิเตานะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับโอกาสจะเป็นโรดิเกอร์นะครับลงมายืนเซนเตอร์แบ็กกับนาโชเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ขยับอาราบ้าไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวานะครับก็สลับมาใช้ลูก้าบาสเกสนะครับแทนคาบาคาส่วนอาบาโรโอริโอโซรานะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับในนัดนี้นะครับมาถึงฝั่งมายอร์กาบ้างนะครับเรียวมายอร์กานะครับนำทีมโดยฮาเวียอากิเร่นะครับกุนซือของมายอร์กานะครับก็ได้อิดิซูนะครับบาบากับอังเคิลโรดิเกสนะครับหายจากอาการบาดเจ็บมานะครับแต่ว่าน่าจะได้นั่งดูเพื่อนเล่นนะครับไปก่อนนะครับก็คือมานั่งสำรองนั่นเองนะครับโดยเกมนี้เตรียมผู้เล่นชุดเดิมนะครับจากการเสมอคิโรนานะครับเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะครับลงเล่นทั้งหมดเลยนะฮะเกมรุกยังนำโดยมูริกิอีกังชินนะครับและดานี่โรดิเกสนะครับส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างก็ใช้เยามี่กอสตานะครับแล้วก็มัฟเฟโอเดินเกมแผงหลังก็จะใช้ 3 คนนะครับประกอบไปด้วยไรโยบัตเยนนะฮะแล้วก็โกเปเต้นะครับสำหรับมายอร์กานะครับผมส่วนคู่อื่นๆนะครับทางลาลิก้าสเปนก็จะมีเอลเช่นะครับเปิดบ้านพบแอตเลติกบิลเบานะครับแล้วก็เกตาเฟ่นะครับก็ดึกสุดนะฮะแข่งกับเรียวโซซิดัดนะครับส่วนเซเรียอิตาลีนะครับก็จะมีอัตแตลันตานะครับแข่งวันนี้แล้วก็มีโบโลญญานะครับแข่งเปิดบ้านพบฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็เอลเซ่นะครับเปิดบ้านพบมอนซ่านะครับแล้วก็ซานซูโอโรนะครับเปิดบ้านพบอูดิเดเซ่นะครับคู่ดึกสุดจะเป็นลาซิโอนะครับเปิดบ้านพบเวโรนานะครับผมในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะมี FC โคโลนนะครับเปิดบ้านพบยูเนียนเบอร์ลินนะครับแล้วก็ไฟบวกพบเบอร์เซนกัมบักนะครับมาถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก 2 เรื่องนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมพร้อมที่จะตั้งโต๊ะคุยเรื่องสัญญากับมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับโดยพวกเขาจะพร้อมจะให้นะครับสัญญาระยะยาว 5 ปีเช่นเดียวกับการเปิดเผยของเดอะซันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับกองหน้าคนดังของทีมเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่นะฮะตามรายงานข่าวของเดอะซันสื่อจากประเทศอังกฤษนะครับก่อนหน้านี้แข้งวัย 24 ปีนะครับก็ตกเป็นข่าวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างหนักเลยนะครับหลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมถึงแค่ซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นนะครับโดยถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการันตีว่าจะมีการใช้ออปชั่นนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับทั้งนี้นะครับเดอะซันก็ ระบุว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะให้สัญญาที่มีระยะเวลาถึง 5 ปีให้กับมาร์คัส แรชฟอร์ดเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีค่าเหนื่อยเข้ามาเพิ่มเท่าไหร่นะครับโดยเป็นที่เชื่อกันว่านะครับปัจจุบันนะครับมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ยนะครับรับสัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดจะตกลงเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อหรือไม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับก็ตกเป็นข่าวเตรียมคว้านักเตะคนใหม่มาเสริมนะครับทางด้านแบ็คขวานะครับเดลิมิลนะครับรายงานว่าเอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ตั้งท่าเซ็นสัญญากับนักเตะคนใหม่นะครับเพิ่มอีกหนึ่งรายแม้ว่าตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงแล้วนะครับเนื่องจากทุกสโมสรเนี่ยสามารถคว้านักเตะฟรีเอเย่นเข้ามาร่วมทีมได้นะครับกรณีดังกล่าวนะครับผู้สื่อข่าวเมืองผู้ดีเนี่ยอ้างว่าผู้จัดการทีมนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยยังตั้งเป้าเสริมความแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาเนื่องจากว่าซานติอาโกอาริอาสเนี่ยกองหลังของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ยังไร้สังกัดอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็อายุถึงเลข 3 แล้วนะครับก็ถูกลอยแพนะครับถูกแอตเลติโกมาดริดลอยแพออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้นะครับทางเอริกเทนฮากก็สนใจนะครับเพื่อนำมาเป็นคู่แข่งของเดียโก้ดาโลนะครับและอาจจะปล่อยอารอนวานวิสก้าออกจากสโมสรไปในช่วงตลาดต้นเดือนมกรานะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอทั้งเวสต์แฮมและนิวคาสเซิลนะครับมาโดยตลอดโดยที่เอริกเทนฮากระบุว่าอารอนวานวิสก้าเนี่ยอดีตแข้งคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ยังอยู่ในแผนของตัวเองนะครับแม้ซีซั่นนี้จะได้ลงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับก็สำหรับอาริอาสนะครับถูกทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยซื้อมาจาก PSV Eindhoven นะครับช่วงซัมเมอร์ 2018 นะครับด้วยค่าตัว 11 ล้านปอนด์นะฮะแต่แทบไม่มีบทบาทนะครับกับทีมเท่าไหร่เลยเนื่องจากว่าได้ลงเล่นแค่ 51 นัดนะครับตลอดระยะเวลาที่ค้าแข่งอยู่ในถิ่นของแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ถูกปล่อยให้เลเวอร์คูเซนกับการาดายืมตัวไปนะคนละซีซั่นตามลำดับซีซั่นสุดท้ายนะครับของเขาได้ใช้รับใช้ต้นสังกัดดาวเตะนะครับอย่างอาริอาสก็ลงเล่นให้กับทีมนะครับ54 นัดนะครับก็ถือว่ายังไม่มีผลงานมากพอนะครับที่อยู่กับทีมนะครับก็ตอนนี้อาริอาสก็เป็นฟรีเอเย่นไปนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะจบลงเอยเช่นไรนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวกีฬานะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตให้ต่อครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
Audio Jungle.